อ่ะ เอากินมาเลย นะคะ อืมกรอบมาก ร้านก็เออเออเออยันมันข้าคอ แซ่บนะ อืม อืม น้องไอแอลก็สวัสดีทุกบ้านนะคะไหว้ๆมา น้องเสน่ห์ก็ทักทายหมู่บ้านเมียน้อยสวัสดีครับน้องไอแอลสวัสดีค่ะจากน้องพรพร น้องเสน่ห์ก็ทักทายน้องไอแอลสวัสดีครับผมน้องพรพรก็ มอเมียน้อยไหว้ไหว้ <laughs> มอสี
บ่ได้ทายอยู่นี่มันบ่ยาย
สีต้นหวยล่ะ
ทำไปเองอยู่นี่บ่
มอสีไหว้ไหว้ <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องไอแอลก็ทักทายพี่เสน่ห์ไหว้ไหว้มานะคะน้องพรพร
ไปตามไปแล้วก็เด้อ
โอ้พี่พรพรไหว้ไหว้จากน้องไอแอลนะคะ
เดี๋ยวไปตามเขาไปละเหมียว
เอ็ม
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณห้าไลค์ห้า love
พี่โดมาเดี๋ยวพี่โดนัทมา
กับหกสิบท่านนะคะ
ว่าเลือกที่ตัวใหญ่มันก็เขาจักโตมันก็สิเลี้ยวก็ดอก
เออโต๊ะ นะก็จะไปกินถือกุ้งอย่ามันขั้น
อืม
อย่ามันขั้นคอ
เหลือเรื่อง
ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์เด้อจะเด้อหมู่บ้านเมียน้อยไหว้ไหว้จากน้องไอแอลนะคะ เจ๊เจ๊เจ๊ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ถอดป้ากับถอดพื้นแม่น้องพรพร
เอ็ม
บัดนี้มันกระมอด <laughs> พื้นกระมอดบัดนี้ไปจูพื้นพื้นก็ยังถือผลเนาะมันยังเอาควันอุดเอาเท่ากระส่วง เป่าเก้นว่าบัดนี้ป้าก็ตึงน้ำมัน <laughs> แต่ว่าคันถอดแก๊สก็ไม่ละเพราะว่ากันคันค่ากินนี่ถอดแก๊สไม่ตลอด มันก็ซอยใดแน่คือ เฮาดังพื้นบัดนี้ พื้นมันหมอด เฮามาจิ้มอยู่พื้นมันหมอดแม่นบ่เฮาไปมันก็เป่าขึ้นบัดที่นี่มันก็บ่ไหม้ เพราะว่าไฟมันอ่อนแต่มันก็อืดน้ำมันในจักหน่อย <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ คุณเก๋สวัสดี ครับจากน้องเสน่ห์นะคะหมู่บ้านแม่น้อยก็ไหว้ๆเด้อสุผู้สุคนว่าสันแซ่รู้โป้ข่าวมาบอกอย่างดีน้องพรพรก็ว่าเก๋ๆไหว้ๆเลิฟๆน้องเก๋ก็เมียน้อยเมียน้อยทำตาพะโลกพะเลกมาเพราะว่าตื่นเต้นเจอเมียน้อย บัดนี้ก็
เก๋อะไรมา
น้องเก๋ก็พรพรไหว้ๆมา
ไม่น่ารู้เอ้ย
อัน กาซ่าสวัสดีค่ะน้องกาซ่าก็ทักทายนะคะ น้องเก๋ก็คุณเสน่ห์ไหว้ๆมาน้องกาซ่าก็ทักทายคุณเก๋สวัสดีค่ะน้องเสน่ห์ก็ทักทาย อ๋อ น้องเสน่ห์ก็ทักทายกาซ่าสวัสดีครับน้องเก๋ก็คุณกาซ่าสวัสดีค่ะสัน เห็นป้าควรกินปลาทอดแล้ว ก็หิวตามเลยว่าสันขอตัวไปจัดการข้าวเที่ยงก่อนนะว่าสัน กดไลค์ให้ป้าแล้วนะคะว่าสันขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง แอล เอ นะคะขอบคุณมากๆที่ เข้ามาทักทายป้าตลอดเลยเวลาป้าไลฟ์ขอบคุณมากๆเลย
คุณน้องบีเอ็มนะจ๊ะ
ขอให้ทานข้าวให้อร่อยนะคะน้องอา น้อง แอล เอ น้องกาซาก็ทักทายพี่เสน่ห์สวัสดีค่ะน้องเก๋ก็สวัสดีทุกบ้านนะคะ
บีเอ็มยกมือ ดื้อเอ้ยเหมียวเหมียวเจอแล้วเหมียวกินแล้ว
น้องกาซาก็น้องอาร์เอลสวัสดีค่ะ
เอ็มมานี่เอามาเนี่ย
love เจ็ดค่ะจากน้อง
ไอ้ติ๊กเกอร์ หอยไอ้ติ๊กเกอร์หนอนเนี่ย
กาซานะคะขอบคุณมากๆเลย
ราคาหนอนเนี่ย
มาปาก
ขอบคุณเจ็ดไลค์เจ็ด love หก
อย่างเร็ว
หกสิบท่านที่เข้ามารับชมป้าควรนะคะ
แซ่บมันเลย แซ่บมัน
น้อง อาร์ แอล ก็ให้สติกเกอร์ลูกอมง่วงนอนง่วงนอนมา
แซ่บอยู่นะ
<laughs> สวัสดีค่ะชนะขอบคุณนะคะ น้องเสน่ห์ก็ให้ยาวไปยาวไปขอบคุณทุกไลค์ทุก
ไม่เห็นติดหรอก
แคบจีเอ็ม
love ทุกสติกเกอร์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ
ติดนะมาติดให้มา
น้องอ้อยสวัสดีค่ะจาก
เดี๋ยวติด
ป้าชนะนะคะ
นี่จะดึงมามามาติดให้มาติดคลิปไปคลิปสวยไปลูกไป
น้องไอแอลก็ทักทายป้าชนะไว้ไว้ มา
มา
น้องกาซาก็พี่ชนะสวัสดีค่ะ
มานี่มานี่ติดให้มา เร็ว
น้องเสน่ห์ก็เซลองสวัสดีครับ love แปดค่ะจากป้าชนะขอบคุณนะคะน้องพรพรก็
มามาเร็ว
พี่ชนะไหว้ๆมาแล้วก็ให้หัวใจสีแดงหนึ่งดวง
เร็วมาเร็วแม่ติดให้เร็ว
ขอบคุณนะคะน้องกาซ่าสวัสดีค่ะจากป้าชนะนะคะ น้องไอเอลก็ให้หัวใจ หัวใจพลังบวกมา ป้าชนะก็ทักทายน้องพรพรสวัสดีค่ะ เมื่อแล้วคอมเมนต์คอมเมนต์มากเถอะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณเก้าไลค์เก้า
โอ้ยได้อะไรเยอะเกอร์โอ้โห
love ขอบคุณหกสิบหกท่านที่ยังอยู่กับป้าควรนะคะ
เหนียวไปกันนะสติ๊กเกอร์กันนะ
เอ็มมา มาติดกิ๊บเร็วๆมาติดกิ๊บ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์